ตอน เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันสิบห้า โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบห้า อเล็กราฟาเอล ดาซิลวา อเล็กราฟาเอล ดาซิลวา และที่น่าดีใจมากกว่านั้นครับอำนาจโปลียูไนเต็ดขึ้นนำอุบลราชธานี เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ กาฬสินธุ์ เอฟ ซี เสมอกับ เทพอินทรีอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ดได้ประตูที่สอง อุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ดได้ประตูที่สามจากผู้เล่นหมายเลข เก้า อนุกรสางรำ อนุกรสางรำหมายเลขเก้าครับทำประตูที่สามให้กับเทพอินทรี ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง ก่อนนิยมวัน อุบล ยูเอ็มที ยูไนเต็ดได้ประตูที่สี่จากผู้เล่นหมายเลขหก ตัวสำรองลงไปเมื่อสักครู่นะครับวิกเตอร์มาสเตอร์เจ็ดกรพงษ์จรุนพงษ์ออก ส่งหมายเลขยี่สิบวุฒิพงศ์สิทธิธัญกิจลงเล่นแทน ขอเสียงปรบมือให้กับกรพงษ์จรุนพงษ์และวุฒิพงศ์สิทธิธัญกิจครับ สอนสุรินทร์ซิตี้ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขแปดก้องภพลวดส่ง
สู้สู้อุบล ยู เอ็ม ที สู้สุดใจอุบล ยู เอ็ม ที ไม่หวั่นใครอุบล ยู เอ็ม ที สู้ต่อไป
จากปัญญาเนินงามเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับปรากฏว่า
อุบลยูเอ็มทียูไนเต็ดสู้สู้
เจ้าบ้าน อุบล ยูเอ็มที ยูไนเต็ดชนะสุรินทร์ซิตี้ สี่ประตูต่อสองนะครับ ส่วนผลการแข่งขันที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงท้ายเกมนะครับเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง